กับสบายดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลาบู่สาวลาวจ้า สบายดีเนาะมื้อนี้เนาะปลาบูจะมาเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟัง หรือว่ามื้อนี้ปลาบูจะมาฝากเตือนหนุ่มไทยที่กำลังอยากมีแฟนเป็นคนลาวหรืออยากมีแฟนเป็นสาวลาวนั่นเอง หลายคนอยากรู้แม่นบ่ว่าเรื่องเป็นแบบเป็นมาจั่งใด ก็คือ ปลาบูเนาะเป็นห่วงหนุ่มไทยตอนนี้ เพราะว่าตอนเนี้ยคนลาวก็มักอยากมีแฟนคนไทย คนไทยก็อยากมีแฟนคนลาว แล้วก็อยากมีแฟนเป็นสาวลาว เพราะว่าเห็นสาวลาวตอนนี้ยูทูบเบอร์สาวลาวเนี่ยกำลังมาแฮงมีแบบว่าคนงามๆอยู่ในประเทศลาวเฮานี่ก็หลาย ก็คือมีหนุ่มไทยก็แบบมามักสาวลาวหลายหั้นนะพี่น้อง และอีกอย่างเนาะคือ ปลาบูเจอเคสตัวนี้มากับตัวเองปลาบูก็เลยจะมาฝากเตือนกับ หนุ่มไทยทุกคนแล้วก็คนที่ว่าไปหลงเชื่อสาวลาวระวังถูกสาวลาวตั๋วเด้อทุกคน เรื่องมีอยู่ว่าเนาะมีคนเขาเอิ้นว่ามีคนบ่หวังดี แบบได้ปลอมแปลง แบบว่าเขาเอิ้นว่าเป็นช่องทางของน้องสาวปลาบูและก็ของปลาบูเองเนาะแบบว่าเป็นแบบเขาเอิ้นว่าแบบปลอมแปลงเป็นเอารูปเอา วิดีโอเอาหลายๆอย่างเนาะไปแปลว่าเป็นของตัวเองแล้วไปตั๋วไปต้มเอาเงิน ก็คือ เคสของน้องน้ำยิ้มหวานเนาะหลายคนก็น่าจะรู้เพราะว่าตอนเนี้ยมีคนรู้จักน้องน้ำยิ้มหวานหลายบ่ว่าจะเป็นแบบว่าเขาเอิ้นว่าทางโซเชียลทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลสื่อต่างๆเนาะแล้วก็โด่งดังไปฮอดต่างประเทศก็มี และก็มีคนแบบว่าเห็นบุคลิกของน้องแบบเป็นคนงามคนหนึ่งว่าซั่นซะและคนก็เอารูปของเราหั้นนะไปตั้งเป็นโปรไฟล์อยู่ LINE ก่อนอื่นเบิดหั้นตอนแรกหั้นอยู่ LINE เนาะก็มีหลายบ่อนแต่ว่าบางเทื่อเราอาจจะบ่รู้อยู่ LINE เอาไปตั้งอยู่ LINE แล้วไปแชต ไปแอดหาไปทักหาผู้นั้นผู้นี้แล้วส่งไปแบบว่าเอิ้นว่าจีบ หรือว่าแบบว่าส่งไปหาผู้บ่าว แล้วก็ตั๋วเอาเงินกับเจ้า แล้วก็ขอเงินขอยืมเงินหลายๆอย่างเลยทุกคน แล้วก็ทาง Facebook ก็มีเนาะทาง Facebook นี่จะเป็นแบบว่าหลายแฮงเดี๋ยวปะบูจะเอาวิดีโอให้เอารูปให้เบิ่งเนาะทุกคน นี่ ทาง Facebook ทาง YouTube ก็มีอยากให้ทุกคนเนาะระมัดระวังนำกันเด้อทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยมิจฉาชีพเนาะมันมาหลายรูปแบบ ดังนั้นอยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อ เพราะว่าช่องทางของการติดต่อของพวกเรานะมีช่องทางเดียว แต่ละบ่อนนะพวกเราจะลิ้นบ่อนเดียวเนาะเดี๋ยวพวกเราจะขึ้นให้เบิ่งของปลาบูก็จะมีปลาบูสาวลาวเนี่ยบ่อนเดียวแล้วก็ Facebook จะเป็นปลาบูดวงบุปผาส่วนทาง LINE อีหยังปลาบูจะมี LINE เป็นส่วนตัวแต่ปลาบูจะบ่บอกไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะโดยเฉพาะคนที่ติดต่อเวียกเท่านั้น ส่วนของน้องน้ำยิ้มหวานนี่คือ บอกเลยว่ามิจฉาชีพนี่อันนั้นหลายแฮงเนาะเพราะว่าคือสามารถปลอมแปลงได้ง่ายเนี่ย ทุกคนสามารถ เข้าไปเบิ่งได้นี่ นี่เห็นบ่ทุกคน นี่ เดี๋ยวปาบูเอารูปขึ้น วิดีโอขึ้น นี่จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วเสิร์ชไปว่าน้ำยิ้มหวาน คือแบบมีคนปลอมแปลงเป็นรูปเป็นวิดีโอของน้องหลายแฮงเนี่ย และก็เป็นตั้งเป็นแฟนเพจ แล้วก็ทักไปขอเงินยืมเงินหลายคนแฮง จนเฮ็ดให้เรื่องอะนะแบบว่าใหญ่โตมโหฬาร ตอนแรกพวกเฮาก็ถือ แบบว่าเขาเอิ้นว่าพวกเฮาก็ เมื่อยสแปมแล้ว แล้วก็เมื่อยแบบว่าเขาเอิ้นเมื่อยฟ้องแล้ว แต่กะสุดท้ายก็ยังปล่อยปละละเลย หมายความว่าก็คือแบบว่ายังเกิดเรื่องแบบนี้อีกปลาบู่ก็แบบว่ากับน้องน้ำก็หาทุกวิธีทางเพื่อแก้เนาะ และก็ปลาบู่ก็อยากให้ทุกคนเนาะระมัดระวังโต แล้วมี คดีที่สอง ก็คือมีคนลาวนี่แหละทุกคน ถูกตั๋ว แบบเป็นหนุ่มลาวที่ว่าถูกตั๋ว ก็คือกะเจ้าหั้นนะได้เอารูปน้องน้ำนะ ไปขึ้น Facebook ไปตั้งเป็น Facebook ปลอม แล้วชื่อหั้นก็เป็นชื่อสาวน้ำ ประมาณนี้ แล้วทักไปหาแล้วก็แชทกัน แล้วบอกว่าเป็นแฟนกัน เป็นแฟนกัน แล้วหลังจากนั้นก็บอกว่า เอ้ย ข้อยอันจั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยต้องการเงิน ข้อยสิไปเข้าโรงเรียน แล้วก็ไปสืบประวัติของน้องน้ำ แล้วเอา เขาเอิ้นว่าทั้งๆที่ผู้ชายผู้นั้นหั้นนะก็บ่เคยลมวิดีโอคอลกับน้องน้ำ บ่เคยโทร บ่เคยหยัง เคยแต่แชทกัน แต่ไปโอนเงินให้กะเจ้า บอกเลยว่ามูลค่าเสียหายของลาวค่ะประมาณเกือบ 100,000 บาท 100,000 บาท 200,000 บาท อันนี้เคสนี้ยังบ่ เขาเอิ้นว่าแบบว่ายังน้อย เพราะว่ามันมีหลายเคสแฮงที่ถูกตั๋วแบบนี้หลายๆเนาะ ปลาบู่ก็เลยอยากให้ทุกคนระมัดระวังโตนำกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นว่าเห็นคนงามคนใดแล้ว เขาเอิ้นว่าสิจีบไปทั่วทีปทั่วแดน ดังนั้นต้องศึกษากันดีๆ ต้องฮู้หน้าฮู้ตากันก่อน ฮู้บ้านฮู้เมือง ฮู้หลายๆอย่างกันก่อน บ่แม่นว่าลมกันแค่สื่อออนไลน์ เพราะว่าตอนเนี้ยสื่อออนไลน์หั้นนะ มันแบบว่าระบาดแฮง มันอันตรายแฮง เพราะว่ามันจะมีทั้งด้านบวกด้านลบ แต่บางคนเนาะกะเขาเอิ้นว่ามีแฟนกัน เป็นแฟนกันก็ย้อนสื่อออนไลน์ก็มี แต่ตัวนี้ก็เป็นข้อดีเนาะ เพราะว่าเขาเอิ้นสุดท้ายกะเฮ็ดนะ คันบ่มีออนไลน์เนี่ยก็บ่เฮ็ดให้เฮาได้พบกันได้ฮักกัน แต่ก็มีทั้งด้านดีและก็ด้านบ่ดี ดังนั้นทุกคนต้องเบิ่งดีๆ ก่อนที่จะไปลมไผ แล้วก็แบบเขาเอิ้นว่ามีคนหั้นใช้แบบว่าเป็นนามสมมุติหั้นนะ เป็นแบบว่าเอารูป เอาวิดีโอ เอาอันแบบว่าส่งเสียงไป แต่เสียงหั้นบ่แม่นเสียงของน้องน้ำเลยเนาะทุกคน แล้วกะ หลังจากนั้นเคสโตเมื่อกี้นี้เนาะ กะเขาเอิ้นว่าตอนแรกคิดว่าสิเป็นเรื่องแบบว่าบ่ใหญ่ หลังจากนั้นผู้ชายผู้นั้นนะ ได้มาตามหาน้องน้ำฮู้ที่อยู่ของน้องน้ำฮู้บ้านฮู้เมืองฮู้บ่อนที่น้องน้ำอยู่ฮู้น้ำว่าเฮียนอยู่ไสตัวเนี้ยมันแฮงเฮ็ดให้เป็นอันตรายกบแต่ก่อนอันกับโตของพวกเฮาเนาะพวกเฮาก็เลยแบบว่าต้องได้ไปแจ้งความเบิ่งแจ้งความแต่กะเขาเอิ้นว่ามันก็ยังบ่ได้เกิดผลปานใดก็ยังบ่ได้เฮ็ดให้แบบว่าทางคนพวกนั้นน่ะย้าน แล้วมีคนมา มื้อนั้นเป็นมื้อวันที่เท่าใดบ่ฮู้บ่จื่อบ่ได้เนาะ มีผู้ชายผู้นั้นน่ะ ติดต่อและโทรหาส่งหาทางหมู่พวกเฮาหมู่เป็นสายฝนเป็นปลาบู่อย่างนี้แหละส่งมาแล้ว มานำหาน้องน้ำ ฮู้ฮอดบ้านของปลาบูเนาะทุกคน แล้วมานำบอกว่าน้องน้ำน่ะติดหนี้ลาวว่ายืมเงินเรา แล้วปลาบูก็โทรหาน้องน้ำ ว่าอันฮัลโหลน้ำได้ติดหนี้อีหยังแท้บ่น้ำก็บอกว่า บ่นะเฮาบ่ได้เคยติดหนี้ไผได้เอ้อปลาบูเฮาบ่เคยติดหนี้ไผเฮาบ่ฮู้ซ้ำว่าเลาแม่นไผอีหยังเฮางงเลยอีหยังประมาณนี้น่ะ แล้วผู้นั้นหั้นนะก็บอกว่าให้น้ำมาหาข้อยเดี๋ยวนี้มาใช้หนี้ข้อยโน่นนั่นนี่ แล้วก็เขาเอิ้นปลาบูก็ไปสืบมาบัดนี้หลังจากนั้นพวกเฮาก็บ่ไปปะละเลยเราก็แบบคล้ายๆแบบว่าเราคือ แบบเป็นตาย้านน่ะทุกคนขี่รถจักรมาผู้ชายสองคน แล้วใส่หมวกกันน็อกมาใส่หมวกกันน็อกมา แล้วก็แบบว่าคล้ายๆคือทรงโจรอะนะ เป็นไผไผก็ย้านเนาะอันนี้ก็คือปลาบูก็แบบบ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดปลาบูก็ติดต่อหาน้ำน้ำก็บอกว่าเฮาบ่ได้ติดหนี้เอาเบอร์เรามาให้เราติดต่อหาเฮาเองประมาณนี้ ว่าเฮาติดหนี้เราแนวใดเฮาฮู้จักเรา แล้วบัดนี้สืบไปสืบมาพวกเฮาบ่ได้ฮู้จักเราจักหน่อยเลย และพวกเฮาก็ไปสืบมาได้ว่าเราหันอยู่บ้านใดเมืองใดแขวงใด และไผเป็นคนที่ตั๋วเรา และพวกเฮาหั้นนะก็ได้แจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ เราก็ยังบ่เลิกบ่แล้ว เรายังคิดว่าน้องน้ำน่ะเป็นคนที่ตั๋วเราทั้งๆที่ผู้นั้นน่ะแม่นมิจฉาชีพทุกคน ผู้นั้นคือมิจฉาชีพผู้นั้นคือคนที่ปลอมแปลง แล้ว บ่ฮู้ว่าเป็นคนลาวหรือคนไทยหรือ เขาเอิ้นว่าผู้ใดเนาะแต่ปะบูฮู้แค่ว่าคนที่ถูกตั๋วหั้นนะ เราหาบ่กล้าเอาข้อมูลให้เบิ่งและปะบูว่าถ้าบ่อันนั้นสิย้านเฮ็ดหยัง ตัวนี้แหละปะบูก็เลยแบบว่า พวกเราก็ได้แจ้งความไว้แล้ว แต่ก็ยังย้านเจอเคสนี้กับอีกหลาย ๆ คน ก็เลยอยากออกมาเตือนพี่น้องป้องปายออกมาเตือนทุกๆคนเนาะว่าให้ระมัดระวังตัวนำกัน หรือ อาจจะมีสาวลาวหลาย ๆ คนเนาะถูกเคสแบบเดียวกัน กับน้องน้ำกับปะบูกับหลาย ๆ คนเนาะก็คือเอารูปเอาอีหยังเนี่ย ไปแชตไปลมไปอีหยังมีทั้ง LINE ทั้ง IG ทั้งหยังให้ทุกคนระมัดระวังตัวคันอยากฮู้เขาเจ้าจักกับเจ้าอีหลีหั้นให้เขาเอิ้นว่าโทรวิดีโอคอล ถ้าสมมุติว่า วิดีโอคอลไปแล้วตัดสายหรือว่าบ่กล้ารับหรืออีหยังซี้ ให้ทุกคนไปสืบประวัติมาดีๆก่อนว่าแม่นเจ้าของ Facebook หรือว่าเจ้าของโตตนที่เอารูปขึ้นแท้ๆบ่ เพราะว่าเคสนี้เนาะ ถืกกับหลายคนแฮง แล้วก็ถืกกับปาบู ถืกกับน้องน้ำ ถืกกับหมู่คู่ และอันพวกเฮาก็ถืกแบบว่าเอารูปหั้นนะ ไปแบบบางเทื่อก็มิจฉาชีพมันอาจจะมาในรูปแบบจ้างงานก็มี แล้วก็ทำท่าแชท ทำท่าทักหาว่ามักเฮาจั่งซั้นจั่งซี้ แต่อันนี้ก็คือ นี่แหละทุกคน กะปาบูก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังโต บ่แม่นว่าเห็นคนงามทุกคนแล้วจะคิดว่าแม่น Facebook หรือแม่น YouTube หรือว่าแม่นโตตนของเขาเจ้าอีหลี บางทีคนเฮาฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเนาะทุกคน ปาบูกะเป็นห่วงกับพี่น้องชาวไทยหลายๆคนที่ว่า ก็คืออยากมีแฟนเป็นคนลาว แต่ว่าย้านถืกตั๋วเนี่ย ให้ทุกคนระมัดระวังโตอีหลี เพราะว่าย้านถืกตั๋ว ปาบูก็ยังแบบว่าเป็นคนลาวแท้ๆเนาะ ปาบูก็ยังย้านทุกคนถืกตั๋ว เพราะว่ามิจฉาชีพมันมาหลายรูปแบบ บางเทื่ออาจจะเป็นคนไทยที่สร้างอันนั้นแล้วเอาไปเฮ็ดเรื่องเว็บพนัน เฮ็ดสิ่งผิดกฎหมาย แล้วเอาไปแบบว่าเอาไปตั๋ว ไปต้ม ไปขอเงิน เนี่ย มันมาหลายรูปแบบทุกคน ให้ทุกคนระมัดระวังโตและอย่าไปหลงเชื่อไผง่ายๆ เพราะมันบ่มีหยังที่ได้มาง่ายๆเนาะทุกคน ช่องทางของพวกเฮาเนี่ยจะมีแต่ช่องทางเดียว ของน้องน้ำเนี่ยจะมี YouTube เนาะ YouTube ของน้องน้ำแต่กี้คือใส่ชื่อว่าน้ำยิ้มหวาน Official เป็นภาษาอังกฤษ แต่เดี๋ยวนี้เฮาเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยแล้วเนาะ เพราะว่าจะให้ทุกคนได้จื่อง่าย ก็คือเป็นน้ำยิ้มหวานเฉยๆ ทุกคนสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยเนาะ สำหรับน้องน้ำ และของปาบูก็คือปาบูสาวลาว ระวังเนาะทุกคน ให้ทุกคนระวัง อย่าสู่ไปหลงเชื่อมิจฉาชีพ นี่แหละฝากเตือนทุกๆคน อย่าทุกคนหลงไปแบบโอนเงินผิด แล้วกะแบบว่าเขาเจ้าขอเงิน แล้วก็บ่แม่นว่าสิไปให้กับเจ้าเลยเนาะ ก็คือพวกเฮาเนี่ยเฮ็ดเวียกสุจริต พวกเฮาบ่มีทางโกง บ่มีทางที่จะไปเฮ็ดแนวที่บ่ดี พวกเฮาเฮ็ดแค่สื่อออนไลน์ ก็คือพวกเฮาเป็นยูทูบเบอร์ พวกเฮาได้รายได้จากทางคือยูทูบเบอร์และการรีวิว การเฮ็ดเวียกที่สุจริต บ่ได้ไปตั๋วไปต้มไผเด็ดขาด พวกเฮากล้ารับประกันเลยเนาะว่า พวกเฮาได้รับเงินทุกกีบทุกสตางค์เป็นเงินสุจริต และกะไผที่ว่าอยากสนับสนุนพวกเฮาเนี่ย พวกเฮากะให้ทุกคนสามารถสนับสนุนได้ ก็คือเป็นช่องทางหลายๆช่องทางเนาะ แต่บ่แม่นการที่ ให้ทุกคนไปหลงเชื่อมิจฉาชีพแล้วคิดว่าเป็นแฟนกัน บ่แม่นเนาะทุกคน คือตอนนี้น้องน้ำก็โสด บ่ได้มีแฟนเนาะ คือแบบบ่อยากให้ทุกคนแบบว่าตั้งความหวังหลาย อย่าไปเชื่อหลายๆคนหลาย เดี๋ยวถืกตั๋วล้าๆเด้อทุกคนเด้อ ให้ระมัดระวังโตหลายๆเนาะ แต่สำหรับสาวลาวเนี่ย ทุกคนเนี่ยเป็นคนดี จิตใจดี แต่ส่วนหลายนะ ทุกคนต้องระวังโต บ่แม่นว่าไปเชื่อกับเจ้าง่ายๆ บ่ว่าคนลาวหรือคนไทยก็ซ่าง ทุกคนเนี่ย ปลาบู่ก็เป็นห่วงเนาะ บางเทื่อคนลาวก็ตั๋วคนลาวนำกัน เทื่อคนไทยก็ตั๋วคนไทยนำกัน ประมาณนี้ แบบมิจฉาชีพมันมาหลายรูปแบบ คนเฮาฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละก็คืออยากฝากให้ทุกคนเบิ่งซอยกัน แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจซอยกัน อย่าสู่ไปตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ แล้วก็ให้ เขาเอิ้นว่าไผที่ฮู้ช่องทางจริงของพวกเฮาเนาะ ก็ให้แบบว่าเผยแพร่ซอยๆกันเนาะ อย่าสู่ไปหลงตกเป็นเหยื่อของอันคนที่แบบมาตั๋วมาต้มเอาเงินเฮา นี่แหละทุกคน ก็คือนี่ก็คือประเด็นหนึ่งเนาะ ที่ว่าปลาบู่อยากเตือนทุกคน บ่แม่นว่าสิแบบไปหลงเชื่อคนง่ายๆ คือปลาบู่ก็ยังเคยถืกตั๋วเนาะ แต่ปลาบู่ก็อยากออกมาเตือนให้ทุกคนระมัดระวังโตนำกัน แล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตา อย่าสู่เฮ็ดให้มิจฉาชีพลอยนวล เพราะปลาบู่ก็ได้แจ้งความไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทางฝั่งไทยพวกเฮาบ่สามารถแจ้งความได้ พวกเฮาต้องได้เดินทางไปแจ้งทางฝั่งไทย เพราะมีคนที่ไทยอะ คนไทยบางกลุ่มที่บ่หวังดี ก็เอารูปของพวกเฮาเนาะไปหากิน ไปหากินในทางที่บ่ดี พวกเฮาก็ได้แบบสแปม ได้รายงานไปแล้ว แต่ก็ยังบ่จบบ่สิ้น ก็ยังมีอันตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่บ่ฮู้ว่ามันสิมาในรูปแบบใดอีกเนาะ พวกเฮาก็เลยต้องได้ออกมาเว้าเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็ฝากเตือนให้ทุกๆคนเนาะ โอเค มีแต่เท่านี้แหละทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ปลาบู่ก็แค่มาฝากเตือนให้กับพี่น้องชาวไทยชาวลาวทุกคนให้ระมัดระวังตัวนำกัน และก็สำหรับไผที่มักคลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเฮา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามปลาบู่ได้เด้อ อย่าลืมเนาะ ฝากติดตามปลาบู่แค่ช่องทางเดียว แล้วก็เป็น Facebook ปลาบู่ก็มีเนาะ แล้วก็ YouTube ก็มี แล้วก็แฟนเพจก็มี แต่ต้องให้เบิ่งดีๆ ต้องแม่นโตของปลาบู่เองเนาะ ปลาบู่จั่งสิกล้าการันตีได้ว่าแม่น Facebook แม่น YouTube แม่นทุกๆอย่างเป็นช่องทางของพวกเฮาแท้ๆเนาะ ขอบใจทุกคนหลายๆเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบใจทุกคนเด้อ สบายดีจ้า บ๊ายบาย